ย้ายรูป ย้ายวิดีโอ ย้ายไฟล์งานต่างๆ จาก iPhone ไป Android หรือจาก Android ไป iPhone ย้ายง่าย เร็วด้วย ตามหนึ่งเข้าไปดูเลยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้หนึ่งด้วยนะครับ แล้วพบกันในคลิปนะครับ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการโอนย้ายข้อมูลจากโทรศัพท์มือถือ iPhone ไป Android หรืออยากจะย้ายข้อมูลจาก Android ไป iPhone นะครับ ข้อมูลในที่นี้ก็คือพวกไฟล์ใหญ่ๆ อย่างเช่นพวกไฟล์วิดีโอต่างๆนะครับ เราสามารถโอนถ่ายย้ายไฟล์กันอย่างง่ายๆครับ อย่างเช่นเวลาเราไปเจอเพื่อนเรา เพื่อนเราอยากจะส่งข้อมูลมาให้เรานะครับ อย่างเช่นพวกวิดีโอหรือเพลงอะไรเงี้ยครับ ส่งจาก Android มา iPhone หรือ iOS เนี่ยง่ายมากๆเลยครับ หรือจาก iOS ไป Android ก็ง่ายมากๆเช่นกันนะครับ วิธีให้ทำดังต่อไปนี้ครับ เดี๋ยวมาดูทางฝั่งของ iPhone ก่อนนะครับ ขั้นตอนแรกให้ไปที่ App Store แล้วพิมพ์ในช่องค้นหาตามนี้ครับ Xender เดี๋ยวไงลิงก์ดาวน์โหลดหนึ่งจะใส่ไว้ด้านล่างของคลิปนี้ไว้ด้วยนะครับ กดรับ มาทางฝั่งของ Android กันบ้างครับ ไปที่ Play Store พิมพ์ในช่องค้นหาตามนี้ครับ Xender เหมือนกันครับ กดติดตั้ง ติดตั้งเสร็จแล้วกดเปิดแอปขึ้นมาได้เลยครับ ในฝั่งของ iOS และฝั่งของ Android มาที่ iOS ก่อนนะครับ กดอนุญาต กดอนุญาตให้เข้าถึงรูปภาพทั้งหมด กดตกลง Android หน้าตาจะเป็นแบบนี้นะครับ ให้ปัดไปครับ ปัดไป ไปกดที่มุมขวาล่างครับ กดเริ่ม ติ๊กเครื่องหมายถูก ฉันรับทราบ กดฉันเห็นด้วย กดอนุญาต กดอนุญาต หลังจากที่เราติดตั้งแอปทั้งสองตัวเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ แต่ก่อนที่เราจะไปใช้งานได้นะครับ เราจะต้องใช้ Wi-Fi ร่วมกันก่อนนะครับ Wi-Fi ร่วมกันในที่นี้ก็คือ Wi-Fi ชื่อเดียวกันนะครับ ให้เราไปที่ Android ก่อนครับ ไปที่การตั้งค่าของ Android ไปที่ Wi-Fi เปิด Wi-Fi ครับ ให้เราเลือกเครือข่าย Wi-Fi ของเราครับ มาที่ iPhone ครับ ไปที่การตั้งค่า ไปที่ Wi-Fi ให้เรามาดูชื่อ Wi-Fi ครับ ชื่อ Wi-Fi ที่เราใช้นะครับ จะต้องเป็นชื่อเดียวกันกับในฝั่งของ Android นะครับ ในที่นี้หนึ่งใช้หนึ่ง Mobile นะครับ ก็เลือกหนึ่ง Mobile นะครับ ซึ่งปัจจุบันนะครับ ในบ้านเราเนี่ยจะมี Wi-Fi อยู่ สอง ตัว ก็คือ Wi-Fi สองจุดสี่ กับ Wi-Fi ห้าจี นะครับ ให้เราเลือก ที่มันเป็นใช้ Wi-Fi ตัวเดียวกันแบบนี้ครับ มันจะโอนย้ายง่ายนะครับ โอนย้ายง่ายนะครับ ก็เลือกหนึ่ง Mobile แบบนี้หนึ่ง Mobile นะครับ ในที่นี้หนึ่งเลือก สองจุดสี่ ตามนี้ครับนะถ้าเครื่องของท่านผู้ชมนะครับ ทั้งสองเครื่องมี ห้าจี นะครับ ก็เลือกเป็น ห้าจี ไปก็ได้นะครับ ก็คือใช้ Wi-Fi ชื่อเดียวกันนั่นเองนะครับ เมื่อเลือกตามนี้เสร็จแล้วนะครับ กดออกไปครับ กดออกไปนะครับ ให้เราไปเปิดตัวแอป Xender ของเราที่ติดตั้งเสร็จแล้วนะครับ ทั้งสองฝั่งเลยนะครับ Android เปิดขึ้นมา กด iOS หน้าแรกจะเป็นโฆษณาแบบนี้นะครับ รอแป๊บหนึ่งนะครับ เดี๋ยวจะมีปุ่มกดข้ามหรือว่ายกเลิกนะครับ ไปที่แอป ก็จะเข้ามาในหน้าแบบนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูในแถบด้านบนของ iOS หรือ iPhone ก่อนนะครับ จะมีรูปภาพ เพลง วิดีโอ ไฟล์ มาดูในฝั่งของ Android กันบ้างครับ Android นะครับ แถบด้านบนเขาจะเยอะกว่า iOS หรือว่า iPhone นะครับ ก็จะมีตัวเพิ่มขึ้นมานะครับ ก็จะเป็นประวัติดาวน์โหลด แอป อันนี้ก็คือแอปภายในเครื่อง สามารถที่จะส่งแอปเนี่ยไปที่ iPhone หรือ iOS ได้นะครับ แต่เป็นลักษณะการส่งแบบไฟล์ เอ พี เค แล้วไปอยู่ใน แถบไฟล์นะครับ Gallery เพลง นะครับ ถ้าไม่มีก็จะบอกว่าไม่พบเพลงแบบนี้ วิดีโอ ก็คือวิดีโอที่อยู่ในเครื่อง Android ของเราเนี่ยครับ กดที่ไฟล์ ก็จะมีไฟล์ข้อมูลอะไรต่างๆ ที่อยู่ใน เอส ดี card หรือว่าหน่วยความจำเครื่องแบบนี้ครับ เราสามารถที่จะส่งไปให้ก็ได้นะครับ เพียงแค่เราเลือกแถบการใช้งานให้ถูกต้องกันเท่านั้นเองนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในฝั่งของ Android หรือว่า iPhone นะครับ เมื่อทราบตามนี้แล้วนะครับ ทีนี้เรามาจับคู่ให้เขารู้จักกันก่อนนะครับ ไม่งั้นจะส่งข้อมูลไม่ได้นะครับ วิธีการจับคู่นะครับ ให้เราไปที่ Android หรือ iPhone ก่อนก็ได้นะครับ เลือกให้มันอยู่ในสภาวะต่างกัน ก่อนนะครับ อย่างเช่น Android นะครับ เรามากดที่ปุ่มลูกศรไขว้ตัวนี้ครับ ขึ้นมา มันจะเจอคำว่า Send กับ Receive นะครับ ถ้าเราเลือก Send ตรงนี้ อีกเครื่องนี้เราจะต้องเลือกเป็น Receive นะครับ เพื่อทำการสแกน คิว อาร์ Code นะครับ อ่า เดี๋ยวหนึ่งจะกดให้ดูครับ แตะที่ลูกศร อันนี้เลือก Send นะครับ พอมาเครื่องนี้นะครับ เราก็แตะลูกศรไขว้ เราเลือก Receive เพื่อทำการสแกนนะครับ อันนี้โชว์ คิว อาร์ Code ให้เห็นแล้วใช่ไหมครับ เรากดได้รับแล้วก่อนนะครับ แล้วก็มากดเชื่อมต่อ Android นะครับ เขาจะโชว์ตัวสแกน คิว อาร์ Code ให้เราเห็นแบบนี้นะครับ อันนี้เราก็ทำการสแกนครับ เอา คิว อาร์ Code นะครับ มาสแกน แบบนี้นะครับ หลังจากนี้แล้วเราก็มากดเข้าร่วม รอให้เขาจับคู่กันสักแป๊บหนึ่งนะครับ ถ้าจับคู่ได้แล้วนะครับ ที่ iPhone ของเรานะครับ จะเป็นสัญลักษณ์แบบนี้ครับ สีเหลืองๆแบบนี้นะครับ ในฝั่งของ Android จะเป็นรูปแมวตัวนี้นะครับ กับ iPhone สิบเอ็ด ตัวนี้นะครับ สองตัวแบบนี้นะครับ อันนี้หมายถึงว่ารู้จักกันแล้วนะครับ ทีนี้เราจะส่งไฟล์อะไรนะครับ มันจะมีคำว่าส่งให้เราเห็นเลยเห็นไหมครับ ในที่นี้หนึ่งจะเอาตัวนี้นะครับ หนึ่งก็กดส่ง วิดีโอตัวนี้จะวิ่งเข้าไปหาตรงนี้ แล้วทางฝั่ง Android นะครับ จะเป็นรูปหมุนๆรับอยู่นะครับ เป็นแบบนี้ เรียบร้อยแล้วครับ ส่งมาตรงนี้แล้วนะครับ ถือว่าเร็วมากเหมือนกันนะครับ โดยที่เราไม่ต้องไปต่อสายอะไรให้ยุ่งยากเลยนะครับนี่ครับ เราก็ได้มาแล้วเห็นไหมครับ เราจะดูว่าวิดีโอตัวนี้เราไปอยู่ตรงไหนนะครับ เราก็กดไปที่แถบด้านบนนะครับ วิดีโอ เราก็จะเห็นวิดีโอของเรานะครับ กดเล่น เห็นไหมครับ วิดีโอที่อยู่ในเครื่องนี้ครับ มาเล่นบนเครื่องนี้แล้วนะครับ เอากดออกไปครับ กดย้อนออกไปก่อนนะครับ ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ทีนี้ถ้าเราต้องการจะส่งวิดีโอจาก Android ไป ios นะครับ ก็เหมือนกันครับ เราเชื่อมต่อให้รู้จักกันแบบนี้ก่อน ทำเหมือนที่หนึ่งแนะนำไปข้างต้นนะครับ พอรู้จักกันเสร็จปุ๊บนะครับ ทีนี้ให้เรามาเลือกครับ เราก็ไปที่แถบด้านบนครับ เราจะเอาเสียงเพลง วิดีโอ รูปภาพ อย่างเงี้ยครับ หรือว่าเป็นไฟล์แอป Android นะครับ ก็ได้นะครับ อ่า เดี๋ยวหนึ่งเอาให้ดูนะครับ ถ้า Android ส่งไปที่ iPhone เนี่ย สามารถส่งแอปไปได้ด้วยนะครับ เราก็ไปเลือกแอปนะครับ เดี๋ยวหนึ่งส่งให้ดูเป็นตัวอย่างหนึ่งอันนะครับ ในที่นี้หนึ่งจะส่งเจ้าตัวแอปพลิเคชัน Drive ไปให้ iPhone แล้วกันนะครับ กดไปที่ Drive เมื่อได้แบบนี้แล้วนะครับ เราก็มากดส่ง ตอนนี้ iPhone ของเรากำลังรับตัวแอปที่มีอยู่ใน Android นะครับ อ่า เรียบร้อยแล้วนะครับ ทีนี้เรามาดูตรงแถบด้านบน ไปที่ไฟล์ จะเห็นว่าไฟล์ เอ พี เค นะครับ จะมาอยู่ในแถบของคำว่าไฟล์นะครับ พอเรากดมาที่ไฟล์ปุ๊บนะครับ จะเห็นไฟล์ เอ พี เค ที่เรา เอ พี เค ในที่นี้หมายถึงตัวแอปเนี่ยแหละครับ ที่เราส่งมาให้กับทาง iPhone นะครับ หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้นะครับ แล้วทีนี้มันไปอยู่ตรงไหนของ iPhone ของเรานะครับ เรากดออกไปครับ ให้เราไปที่ไฟล์นะครับ ตัวแฟ้มโฟลเดอร์ไฟล์ของเราเนี่ยครับใน iPhone นะครับ กดเข้าไป ไปที่ใน iPhone ของฉัน เราจะเห็นโฟลเดอร์ของ Xender กดเข้าไปครับ ไปที่ Other เนี่ยครับ มาอยู่ตรงนี้แล้วเห็นไหมครับ เจ้าตัวแอป Drive นะครับ ที่เราส่งจาก Android มา iPhone นะครับ มาอยู่ในนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการส่งรูปจาก Android ไป iPhone กันนะครับ ให้เราไปที่แถบด้านบนนะครับ ไปเลือกรูปนะครับ ในที่นี้หนึ่งจะเอารูปมอไซค์ตัวนี้ครับ ส่งไปกดเลือก กดส่ง ไปแล้ว มาที่ iPhone ของเรานะครับ ไปที่รูปภาพ เนี่ยครับ รูปมาแล้ว พวกรูปเหล่านี้ไปอยู่ตรงไหน ก็คือไปอยู่ในแกลเลอรี่หรืออยู่ในตัวเครื่องเราเลยนะครับ กดปัดออกไปครับ ไปที่คลังภาพหรือแกลเลอรี่เนี่ยครับ รูป เนี่ยครับ เห็นไหมครับ รูปก็มาอยู่ตรงนี้แล้วนะครับ ก็มีเพียงเท่านี้เองครับ กดออกไป กดเข้า ถ้าเราไม่ได้ใช้งานแล้วนะครับ ให้เรากดไปที่กากบาทตัวนี้ครับ เพื่อเป็นการยกเลิก กดตัดการเชื่อมต่อ แบบนี้ครับ อันนี้เขาก็ตัดการเชื่อมต่อแล้วนะครับ แล้วมาในฝั่งของ iPhone ครับ กดตรงนี้ครับ กดตกลง แล้วเราก็ปัดตัวแอปทิ้งไปได้เลยนะครับ ปัดทิ้งไปได้เลยนะครับ อันนี้ก็ตัดการเชื่อมต่อเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
เห็นไหมครับ เพียงเท่านี้เราก็สามารถโอนย้ายได้เป็นที่เรียบร้อยแล้ว พบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับ ครูหนึ่งสอนดี
และยังมีเคล็ดลับและเทคนิคดีๆอีกมากมาย เลือกดูได้ที่ playlist ที่ช่องครูหนึ่งสอนดีได้เลยนะครับ ที่สำคัญอย่าลืมแชร์ออกไปแบ่งปันให้กับเพื่อนๆกันด้วยนะครับ จะได้เกิดประโยชน์กับเพื่อนๆร่วมกัน พบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับ ครูหนึ่งสอนดี สวัสดีครับ